อ่าสวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาจัดกิจกรรม Valentine กันนะผมแพ็คกิจกรรม Valentine สามกล่อง ราคาแปดร้อยบาท อ่าวันนี้จัดกันสามสามกล่อง สามกล่องราคา สองพันสี่ร้อย โอเค จัดกันเลยดีกว่าว่าจะคุ้มหรือเปล่า กล่อง Valentine มีแล้วมั้งเนี่ยตัวภาษี การ์ด ซี พี ห้าพันสามใบ ก็การ์ดเงิน ได้แน่ๆหกหมื่น อ่าแล้วก็ แพ็ค ได้อย่างละสามใบนะสามแพ็ค เรามาเปิดอ่า นี่ก่อนเลยดีกว่าร้อยห้า รวมปี บวกห้านะสามใบว่าจะได้อะไรกันบ้าง มาใบแรก อ่าใบแรกเป็น ปี ซี เอ้ย ดี ซี เหรอ เฮ้ยกองหลัง ใครอะ คูเปอร์ <laughs> คูเปอร์ ดี ซี ว่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน เอ็ม โอเค โอ้ขอขอตัวอื่นได้ไหม ดี ซี อ่ะวาลงวาลานก็ได้เอาจริง ต่อไปใบที่สอง ไปขอ ดี ซี อีกรอบ ดี ซี ยูเว่ฮีโร่อุ้ย ไปว่ะ เอช จี ว่ะโฮมโกรนโปรตุเกส ซี เอ็ม โปรตุเกส ซี เอ็ม ใครอ่ะ เฮ้ยมาเร็วโอ้โหราคาถูกไอ้เหี้ยหมื่น เอ็ม เป๊ะเลยโอ้เพื่อน ดูก็ตัวดูก็ตัวแพงมาเดอุสนุนเนส ขอขอดีๆใบใบสาม ขอดีๆมา ขอ ดี ซี หน่อย ดี ซี อุ้ย เอช จี อีกแล้วไป สเปน ซี บี เฮ้ยกองหลังสเปน อย่าบอกนะโอ้โหหมื่น เอ็ม อีกแล้ว อันนี้อะไรอูไนนูเนสเหรอ หมื่น เอ็ม สามตัว สามตัวสามหมื่น เอาต่อไปเป็นอะไรก่อนดี ฮีโร่นะ เออฮีโร่วะ ฮีโร่สามหนึ่งห้าแม่ฮะบวกห้าเลยก็ไม่ได้เนาะต้องเป็นสามหนึ่งห้า มาใบแรก ขอ หนึ่งค้างเลย เมาส์หาย เลขหนึ่งค้างเมาส์หาย ไปเบอร์บอท็อปขอเบอร์บอท็อปบวกห้า ไป เฮ้ย โอ้โหแบ็กซ้ายโอ้ตายแล้ว
ใครอะ
เฮ้ยได้อยู่ลิเซ่หนึ่งแสนบวกห้า
เฮียลิเวอร์พูลนี่
ลิเวอร์พูลอ่ะ <laughs> เฮ้ยได้อยู่บวกห้า
ลิเวอร์พูลมา
แม่งเอ้ยกูฟูแมนยู กูฟูแมนยู
ขายได้ขาย
ได้ขายได้ขาย ไปต่อไป
ก็ได้นะ
อีกใบหนึ่งเอาเป็นซ้ายบน เมาส์หายซ้ายบนซ้ายบนเมาส์หาย ขอคุ้มๆหน่อย ขอคุ้มๆหน่อย ไป ขอบวกห้านะ ไปมาอีกแล้วเฮ้ยลูกไปเสียเฮ้ย
ตัวอะไรวารานปะมีปะไม่มี
โอ้โหไม่บวกห้า ไอ้เหี้ยบวกถ้าบวกห้ารวยเลยโอ้โห
อ่า
โอ้ฟันเซ็ตโคเลย
การมันทำสวยดีว่ะ
เออการแม่งสวย ไม่บวกห้าวะ ไปนี้ขอเป็นตรงดอเด็ก อ่ะดอเด็กเมาส์หาย ขอบวกห้าเถอะเพื่อน บวกห้าลั่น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 ขอลั่นลั่นร้อยขอร้อยสิบแปดขึ้น ไป ขอลั่นลั่น ขอลั่นลั่น โอ้ค้างค้างอย่างนี้ค้างอย่างนี้แปลว่าแปลว่า <laughs> ค้างแบบนี้ โอ้โห กูว่าแล้วโอ้แล้วโอ้ตัวไก่ด้วยโอ้ ชอบไปอย่างเงี้ยโอ้โหดูดิ เดี๋ยวสามใบท้ายแล้ว เอาไว้กันที่สามใบท้าย ห้าถึงแปด ห้าถึงแปดนะห้าถึงแปด มาห้าถึงแปด เอาหายดอเด็ก ขอเหอะใบเนี้ยลั่นลั่น สามสองหนึ่งไป ห้าถึงแปดได้ตัวอะไร เฮ้ย เอฟ เอ ไปมา อังกฤษ อาร์ เอ็ม อีกแล้วอย่าบอกนะว่าเทาเส้นเหมือนไอ้เหี้ยนั่น เหมือนปั๊บลู <laughs> ล็อกปะนี่บล็อกปะนี่ เทาเส้นไอ้เหี้ยล็อกปะนี่เจมิลเนอร์ก็ยังดีไปต่อไปใบที่สอง เลขหนึ่งเลขหนึ่งคาร์ดเลขหนึ่งครั้ง ขอขอขอปีเอ่อ บี ที บี ก็ยังดีขอ บี ที บี ไป บี ที บี เฮ้ย บี ที บี บี ที บี โอ้โห บี ที บี ไม่ไฟ เย้ยเดยอง <laughs> ไอ้เอ้ย ไปเร็วเลยไปเร็วเลย เอาเป็นเอาเป็นอ่า กดซ้ายแล้วกันซ้ายเหมือนเดิมซ้ายเหมือนเดิมเมาส์หาย ขอ บี ที บี แคป บี ที บี หรือแคปก็ได้ มา บี ดี บี ไฟ เยอรมัน ซี เอฟ อย่าบอกนะว่าลิเคน โอ้มิลเนอร์โอ้ไม่แปดไอ้เหี้ย บุลเลอร์บุลเลอร์ ผมว่าบุลเลอร์โอ้โห ไม่แปดถ้าแปด stat น่าจะร้อยร้อยสิบเจ็ดได้ปะ เอ้ยไม่ใช่ร้อย ว่าร้อยยี่สิบได้ปะเนี่ยร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบได้เลยนะมุลเลอร์ บี ที บี อ่ะ
บูลเลอร์มันสแต็ก
โอ้โห
จะได้ร้อย
โอเค
อันนี้กี่
มาสาม เนี่ยได้ลิเซ่มาแสนหนึ่งโอ้ได้ประมาณอ่ารวมๆแสนแสนสามแสนสี่แสนห้า แสนหกแสนหกแสนเจ็ด แสนเจ็ดแสนแปด แสนเก้าเกือบสองแสนนะประมาณแสนเก้าโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามมันด้วยนะผม